สวัสดีจ้า แม่น้องข้าวหอมจ้าช่อง Nhongpong Channel จ้ามื้อนี้มาเลาะเห็ดปวกจิกอีกแล้วพี่น้องพอดีเห็ดปวกจิกมันออกเนาะเขามาฮอดก็มาพ้อพอดีพี่น้อง มาตากล้องมาเบิ่งมา
สวัสดีจ้า
มันบานพี่น้อง ย่างเข้ามาเบิ่งตากล้อง มันบานจ้า
จ้าพี่น้อง
โอ้ยมันบานนี่ก็สิเอาง่ายอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันดึงขามันขึ้นมาโลดเบิ่งแหน่ จ้า
บานแข็งอยู่เนาะ
บานแข็งอยู่พี่น้องนี่บานแข็งอยู่
เอาโหลดด้วยนะมึงเด้อ
เก็บง่ายๆเลยนี่ อะไรจ้า
โอ้ขายาวพี่น้องขายาวๆเบิ่งแหน่ ขายาวหลายอุ้ย งามหลายพี่น้องเบิ่งแหน่
เมื่อวานน่าสิ
พี่น้องนี่เบิ่ง
เป็นจีมันเนาะ
ว่านี่เป็นจีมื้อนี้มันก็เลยอั่นพ่นบานพี่น้องอุ้ยโอ้ยเหี่ยของข่อย
งามๆขาวๆงามๆยังแข็งๆอยู่เลยจ้ะนี่ พี่น้องหมู่ที่สองเด้อจ้าหมู่นี้บ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่า กำลังงามจ้ะกำลังงะ จ้ะกำลังงะ มันเกิดอยู่พุ่มหยังให้นี่เพิ่นเอิ้นพุ่มมัน
กระทกโลก
พุ่มบักกระทกโลก
สโลกโคก
กระทกโลกสโลกโคกแม่นบ่ แต่ว่ากำลังงามเป็นจีอยู่จ้ะ เป็นจีกำลังงะ จ้ะ จีกำลังโผล่เป็นหนามเนาะตัวนี้ มื้อนี้มากันสี่คนเด้อจ้าพี่น้อง มากับแม่น้องข้าวหอมกับ เอื้อยแล้วก็กับหลานอีกผู้หนึ่งเนาะจ้า พุ่มนี้นี่ ตากล้องเก็บนำกันกับอั่นเอื้อยเพิ่นเด้อจ้าเพราะว่าแยกกันกับแม่น้องข้าวหอม จุ่มใหญ่ๆเลยจ้าจุ่มนี้ งามๆ งามๆกำลังงะ ก็สิมีบานกับจุ่มผสมกันนำเนาะจ้ะ นี่ อันนี้จุ่มใหญ่ๆเลย เอายากนิดหนึ่งเนาะ งาไม้มันบัง นะจ้ะ แต่ว่าบานนั้นยังแข็งแน่อยู่เนาะ จากผลงาน พี่น้องแม่น้องข้าวหอม เห็นอีกแล้วจ้ะ กำลังงะเลยเด้อจ้ะนี่งามๆ นี่
จุ่มมัน
แล้วจ้ะ ขาวๆงามๆเนาะ
อันนี้เป็น มันกำลังงะเป็นจุ่ม
สะอ่อนอยู่เด้อจ้ะ นะจ้ะ เดี๋ยวพี่น้อง
กำลังเกิด มันกำลังขึ้นมาเห็นบ่นี่
จ้ะ
ย่านพี่น้องบ่เห็นอยู่นี่ เพราะว่ามันก็บ่หลายปานใด ก็มันเป็นจุ่มขึ้นมา
บ่ทันได้เคลียร์เนาะกำลังสิเคลียร์
บ่ทันได้เคลียร์ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ง่ายขึ้นมา เออ
นี่จ้ะ
เห็นบ่พี่น้อง อึบ ดึงยากอยู่พี่น้อง มันนั่น มันมีฮากไม้ อันนี้ก็ดึงเอาได้อยู่
ดึงได้อยู่บ่นี่
ดึงได้ แต่มันดอกบ่ใหญ่พี่น้อง เนี่ยดอกน้อยๆ นึง
จ้าพี่น้อง กำลังขึ้นเกิด เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงเด้อ
เบิ่งแน่พี่น้อง จบ จบ เบิ่งแน่
เนาะ ขาวๆกำลังอ่ะ งัดขึ้นเลยจ้ะ
มีอีกสองอัน บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิแนมเห็นบ่เนาะ มันน้อยหลาย สองสามอันอยู่นี่ เห็นบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะ เห็นแม่น้องหอมบ่ขึ้น เห็นไหมจ้ะเด้อ เพราะว่ามันดอกบ่ใหญ่ ดอกน้อยๆ เห็นบ่นี่ 3G
โอ้ย
3G
ก็บ่เห็นแหละ
เบิดแล้ว
จีน้อยเด้อ G4
จีน้อยหลายพี่น้อง
จีน้อยหลายพี่น้อง
จีน้อยหลายพี่น้อง โอเค
จุ่มนี้มีแต่งามๆจ้ะ จุ่มใหญ่ๆเลยเนาะ
จุ่มใหญ่จุ่มนี่
สะออนขนาดถ้าได้แบบนี้ เบิดทุกหมู่นี่
คือสิดีเนาะ จุ่มใหญ่อีหลีเด้
จุ่มใหญ่ แต่เขาออกบ่ค่อยหมู่ใหญ่เนาะเขาออกกัน จุ่มละ4-5ดอกไปจั่งซี้จ้ะ พุ่นน่ะจ้ะผลงาน งามๆ
พี่น้องจุ่มเดียว จุ่มใหญ่ดอกใหญ่ๆนึง
งามๆเนาะ
พี่น้องมันบาน บานแข็งอยู่เด้อล่ะพี่น้องมื้อนี้ ได้อันมองละจุ่มละจุ่ม หมู่ใหญ่ๆบ่เห็น บ่ค่อยเห็นช่วงนี้แต่ว่าเห็นดูอยู่หันได้หม่องละจุ่มพี่น้อง ลางจุ่มก็บานลางจุ่มก็เป็นจุ่ม กำลังเป็นจุ่มขึ้นมาก็มีหลายอยู่พี่น้องเนี่ย
งามๆเนาะ
จ้ะ
งามขนาดพี่น้อง พอได้แกงอยู่มื้อนี้เนาะแกงกินเที่ยงเฮานี่ แต่ว่าหันบ่ได้หมู่ใหญ่คือเพิ่น น่าจะงามๆเลย อันนี้ก็ ว่างหันหลานเก็บด้วยจ้าบัดเทื่อนี้ เอื้อยเพิ่นก็มาเห็นอยู่ใกล้ๆกันมีแต่จีนี่ งัดขึ้นเฮาก็ดึงเลย นี่จ้ะ ว่ามันสิบ่ได้เนาะมื้อนี้ก็ได้พอแกงอยู่จ้ะแต่จ้ะงามๆเลยผลงานเฮา
ยังแข็งนี่พี่น้อง แข็งขายาวนะมึงเนี่ยอุ้ยขายาวหลาย
ขาวๆใหญ่ๆเนาะ
มองละจุ่มสองจุ่มไปพี่น้อง
บ่นะจ้ะ
อันนี้ดอกบ่ใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้ มันบานแล้วดอกบ่ใหญ่
แต่ก็งามอยู่เนาะ
งามอยู่
นะจ้ะ
บางหม่องสิดอกใหญ่นี่ อันมันเป็นน้ำขี้ดินขี้ดินมันอุดมสมบูรณ์น่ะนะมันก็เลยดอกใหญ่แล้วมองดอกน้อยๆ เป็นน้ำดิน ยิ่งหม่องดินทรายนี่แฮงงามขายาวๆขาวๆ ถ้ามันออกขี้ดินทราย อันนี้ก็อยากเฒ่าจักหน่อยแหละเด้อจุดน้อยๆ
จุ่มนี้กำลังโผล่เนาะจ้ะ ผลงาน หมู่นี้ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ แต่ว่ามีอัน
มีจุ่มมันนำ มีทั้งจุ่มทั้งบานเลย
ยังแข็งๆอยู่พุ่นนะจ้ะ
แข็ง หลายหมู่อยู่แต่ว่าเป็นหมู่บ่ใหญ่ หมู่ละจุ่มละจุ่มไป
คันแม่นหมู่ใหญ่นี่ได้หาบเมือเลยเด้นี่จ้ะ เพราะว่าเห็นจักเท่าใดหมู่แล้วเนาะ
แม่น
จ้ะ
4G 4G
4G ฮ้ายกว่าโทรศัพท์เลยจ้ะ 4G 5G จะงามๆ
4G อีหลีพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มันดอกน้อยแฮงหลายนี่ มีแต่ดอกน้อย แม่น้องหอมสิงัดขึ้นให้เบิ่งนะจ๊ะ ดอกเพิ่นน้อยแล้วก็สีคือกันกับอันขี้ดินทรายเนาะ ขี้ดินทรายกับใบไม้สีของเพิ่นน่ะ ขี้ดินทราย โอ้ น้อยหลาย สมกับเป็นเห็ดปลวกจิก น้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกนี่แน่
แต่ว่าเห็ดปลวกจิกบางจุ่มนี่ใหญ่กว่าเห็ดปลวกน้อยๆนิดนึง
เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่ ขี้ดินทรายน่าสิดอกใหญ่เนาะ ขี้ดินทรายก็จริง แต่ว่ามันอาจจะบ่สมบูรณ์หรือเปล่า ไงเอาก่อน โอ้ ดอกน้อยหลายพี่น้องเอ้ย จิก ยุมนี่ได้เป็น 10 พี่น้อง ได้เป็น 10 แต่มันดอกบ่ใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้องอยู่ในป่าเพ็ก ป่าเพ็กแต่โอ้ ดอกใหญ่อยู่เด้อยู่นี่ ดอกใหญ่แข็งแข็ง
ดอกใหญ่ค่ะ
แล้วก็แข็งงาม ดอกมันแข็ง
มื้อนี้หมานอยู่เนาะ
หมานมื้อนี้หมาน ก็คือเว้าหั่นล่ะ คันมันดอกใหญ่นี่ก็คืออันเต็มตา
มีอีกอยู่บ่ทางพุ่น
บ่เห็นเลย แข็งอยู่เด้นี่ก็ได้ ดอกแข็งอยู่แต่ว่าดอกใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย จุ่ม
จ้ะ
นะ
นี่ จุ่มกำลังงามๆเลย
จุ่มกำลังเป็นจุ่ม ว้าย
คุณอาจารย์งามๆ
งามอยู่ดิ โอ้ยมึงดอกนี้แน่พี่น้องมึงซอยมันแม่น้องข้าวหอมแน่เว้ย ซ้ำเข็มนี่เว้ย
หมู่บ่ใหญ่อีกเนาะหมู่นี่
มันบ่ใหญ่ นี่พี่น้อง พี่น้องมึงแน่จุ่มนี่
แข็งๆเลยเนาะงามอยู่เด้นี่
ดอกงามอยู่ กูจะสิไปหาว่ากูมองนั่น
พุ่นแหละมากันสี่คนเด้อจ้ะมื้อนี้ก็เลย
กูเห็นไว้แล้ว กูอุตส่าห์เห็นไว้แล้ว
เพิ่นหมายไว้แล้วเด้น่ะแม่น้องข้าวหอมหมายไว้แล้ว
อย่าเด้ออย่าเด้อกูหมายไว้เด้อสามหม่องนั่นเด้อ บ่ได้ดอก
อุตส่าห์บอกค่อย
บ่ได้ดอกพี่น้องหมายไว้แล้วสามหม่องอันมีหมู่มานำหมู่ลักเอาแล้วทั้งนั้น
เอื้อยกับหลานเนาะจ้ะที่มานำกัน
บ่ได้บ่ได้อุตส่าห์หมายไว้แล้ว
นี่เด้อนี่เด้อสองอันแล้วนี่เด้อนี่
มา หมองละจุ่มพี่น้องหมองละจุ่ม จุ่มสองจุ่ม
งามๆเลยจ้ะตัวนี้
จุ่มน้ำ
งามเนาะแบบนี้ ถ้าจีแบบนี้งามขนาด
จีบ่ใหญ่ แข็งอยู่หันสั่นขาบ่ยาว ขาสั้นๆหักเกาะ เนี่ย จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าเนาะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดปลวกจิกจ้าเห็ดปลวกจิกก็ออกหลายมื้อแล้วล่ะก็ได้อยู่จ้าได้หลายเติบอยู่มื้อนี้มากัน4คนนะจ้าพี่น้องมากัน4คนได้ก็ หลายอยู่พี่น้องแต่ละหมู่นี่ได้หลายหลายหมู่อยู่เด้นี่แต่ว่าหมู่บ่ใหญ่หมู่ละกระหยอมกระเหยี่ยมมันก็เลยได้บ่หลายปานใดเนาะถ้าสมมุติว่าหมู่ใหญ่นี่ล้นตาล้นตาเต็มตาแท้ล่ะพี่น้อง แต่สำหรับคลิปมื้อนี้แม่น้องหอมก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่าเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel เนี่ยเด้อจ้าเพราะเป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้าเนาะในคลิปหน้าสิพาพี่น้องมาเก็บอีกอยู่จ้าอีกบ่กี่มื้อเนี่ยสิมาอยู่จ้าเพราะว่ามันกำลังออกบ่ทันเบิด ก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่าเด้อจ้าเด้อการขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนคือเก่าล่ะจ้าสำหรับมื้อนี้แม่น้องก็หอมก็สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า